ที่ทุกท่านนะครับเด้อช่วงวันที่ เช้าๆของวันที่14ครับมิถุนายนนะครับเนาะหลัง ครับจากงานบุญครับ ผาป่าครับของวัดศาสนุบลวราราม ครับบุญผาป่าครับสร้างองค์พญานาค เก้าเศียรเนาะครับเนาะครับก็เสร็จลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับครับผมก็ FC ครับก็ไปหลาย ครับพอสมควรเนาะครับเนาะก็ดีใจครับแทน แม่ครูเฮาครับที่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ครับไปร่วมงานครับบุญผาป่าสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรเนาะครับเนาะครับผมแล้วก็มีโรงทานมากมายเนาะครับมื้อวันที่12ที่ผ่านมาครับประว่าจะเป็น คุณศาสตร์ ไส้ถวายน้ำนะครับเพิ่นถวายเครื่องดื่มนะครับเฮ็ดโรงทานเครื่องดื่มครับผ่านมาทางช่องแตงโมและก็ ของลงท่านครับไปจากข้างหอนะครับเพราะว่าจะเป็นเครื่องน้ำยาปรับผ้านุ่มและก็ซันไลที่นักน้อยเตรียมไปนะครับเนาะและก็น้ำมันพืชครับแล้วก็ คุณพ่อกบนะครับคุณพ่อกบเพิ่นกับ FC เพิ่นครับ FC คุณพ่อกบเพิ่นกับ ครับเอาน้ำปลาทิพรสนะครับมาหากะลังนะครับเนาะมาเฮ็ดลงท่าน แล้วก็ FC ครับมาจากอำเภอน้ำสวมนะครับเนาะที่มาทำลงท่านส้มตำนะครับเนาะโอ้ตำสนั่นหวั่นไหวครับตำน้ำกับท่านครับตำแซ่บอยู่ครับแอดยิมก็ได้ซิมอยู่นะครับเนาะได้เลี้ยงคิวเอาครับแล้วก็พร้อมกับน้ำเพิงนะครับมามอบให้แอดยิมของฝากนะครับแอดยิมก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ทั้งน้ำสวมเลยครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับแล้วก็ ครับผม แล้วก็ แอดยิมนะครับก็ได้นำน้ำเพิงครับถวายให้ทั้งพระอาจารย์ทางวัด ศาสนมงคลวรารามต่อเพราะว่าทั้งพระอาจารย์เพิ่นก็ ทำงานทำหยังนะครับเพิ่นอาจจะเมื่อยเพิ่นได้กินน้ำเพิงน้ำหยังเพิ่นก็สิมี แห้งนะครับเนาะครับหรือว่ามีกำลังครับครับผมแอดยิมก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทั้งน้ำเสือน้ำสวมหลายๆนะครับเด้อครับที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แล้วก็มีเฮ็ดลงทานมา พร้อมกับทั้งเจบันเสียเอกพร้อมกับทั้งครอบครัวของเสียเอกนะครับเนาะจะว่าจะเป็นทั้งคุณแม่ของเจบันครับเพิ่นก็เฮ็ดลงทาน ข้าวกล่อง100กล่องว่าซั่นว่าข้าวมันไก่เนาะครับพร้อมกับ น้ำหวานนะครับเนาะให้ใส่ขวดมาครับมาเฮ็ดลงทานครับสำหรับข้าวกล่องครับก็ถือว่าซอยทั้ง ทีมงานหลายๆเพราะว่านั่งล่ำล่ำเมื่อยๆหรือว่า FC เพิ่นมา ครับ ร่วมงานบุญผาป่าสร้างพญานาคเก้าเศียรครับเพิ่นก็ได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะพร้อมกับตำส้มทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพร้อมกับไอศครีมคุณแม่เตียงทองแล้วก็มาดามหวกเนาะครับพร้อมกับทีมงาน ไทยบ้าน ของคุณแม่ เตียงทองครับบ้านข้าวสารเนาะครับเนาะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านบ่ว่าจะเป็น FC ทางอำเภอเพ็ญนะครับเนาะที่เดินทางมาครับโอ้ฟอนก็งามเนาะครับเนาะใส่ พิธีล่ำถวายครับต้นผ้าป่าพร้อมกับ FC ทั้งบ่ว่าจะเป็นอำเภอเพ็ญหรือว่าทั้งทีมงานคุณแม่จอยไข่มดแดงนะครับคุณแม่จอยไข่มดแดง หรือว่าคุณแม่คำหมากใหญ่พร้อมกับ เพื่อนบ้านนะครับที่มา นำกันครับก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนแล้วก็ FC ที่บ่ได้เอ่ยกล่าวนะครับไป ร่วมบุญมื้อนั้นครับผมทั้งสกลทั้งหยังก็มาครับเพิ่นก็แวะมาเล่นนำแอดยิมอยู่ครับผมก็ดีใจนะครับมาแล้วก็บอกบุญครับบอกบุญอีกแล้วครับบุญวันที่15ได้ครับเด้อวันที่15ครับก็เป็นผาป่าคือเก่าแหละครับผาป่าไปวัดภูเททองหรือว่าวัดป่าบ้านเมิดครับผาป่าสร้างพระมหาเจดีย์ปูรีเนาะครับเนาะครับพระมหาเจดีย์ปูรีครับก็เป็นบุญผาป่าคือเก่านั่นแหละครับ FC ท่านใดจะ ร่วมลงท่านเฮ็ดลงท่านนะครับเด้อครับก็มา อยู่วัดได้นะครับเนาะครับผลมาได้เฮาก็มาเองนะครับมันจะง่ายครับเพราะว่าทั้งทีมงานทั้งหอนะครับก็ยากเนาะครับเพราะว่ามันก็มีอยู่หน่อยคนครับแลนหน้าแลนหลังก็ยากครับผมก็ FC ขันมาเฮ็ดลงท่านได้ก็ถือว่าดีเลยคือ วันที่12นะครับเพิ่นก็มาโดยตัวเองขึ้นแม่เตียงสิเพิ่นก็มาโดยตัวเองนะครับเนาะครับผมถือว่าขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับเนาะที่โอ้ครับแต่ว่าจัดงานได้ขึ้นครับแม่ครูของจัดงานได้ขึ้นครับ ก็มาซอยตลอดครับผมครับก็ขอให้สุขๆมันมาน้ำกันครับวันที่10 15ได้ครับเด้อครับอยู่วัดภูเททองหรือว่าวัดป่าบันเมือเท่าครับผมครับก็มีลำถวายคือเก่าแหละครับ ครับลำถวายคือเก่าเพราะว่าแอดยิมก็ได้มา ล่องเทศเบิ่งเครื่องเสียงดำเนินครับอยู่วัดศาสนุบลครับสิลำบ่จบนะครับนอกจากกราบขอโทษขออภัยเพราะว่ามันลำได้แค่2เพลงครับผมเพราะว่าตามที่จริงสิลำ4เพลงนะครับเนาะเพราะว่าไฟกับบ่ได้บ่ไฟบ่มาครับลำไปแค่2เพลงไฟกับบ่มาครับไฟดับนะครับดับเบิดหมู่บ้านครับผมแล้วครับก็ได้ลำ2เพลงผลงานเพลงครับเพราะว่าวันที่10ไป วันที่15นี่คือสิบ่ดับดอกครับเพราะว่าแอดยิมก็สิเตรียมตู้สำรองไปนํนะครับเพราะว่ามันอยู่ ไกลหอนะครับเนาะครับผมเพื่อไฟดับไฟหยังพรหนาฝนครับครับยอดผาป่าครับวัดศาสนุบลวรารามเนาะครับเนาะครับยอดผาป่าครับ20เนาะครับเนาะจดเอาเด้อครับเด้อ20 5 696นะครับเนาะ205696เลยครับเด้ออันนั้นคือยอดผ้าป่าครับวัดสาสนุบลวรารามนะครับเนาะครับแล้วก็วันที่15ครับสิได้ยอดผ้าป่าตัวใดครับเฮาก็มารอลุ้นกันไปอีกเทื่อนึงครับเพราะว่ากะครับยอดผ้าป่าวัดปูบันเมิดนี่หรือว่าวัดปูเทท่องนี่ครับเขาดูดูนะครับเนาะครับเพราะว่า FC ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นก็ได้โชคอยู่เป็นประจำครับผมและการเลขธูปนะครับเลขธูปเสียงไทายครับที่เกวัน ครับกับเสียเอกเนาะครับเนาะกับทีมงานหรือว่า FC นี่แหละครับครับหลังจากถวายต้นผ้าป่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับเกวันกับเสียเอกแล้วก็พร้อมกับ FC พร้อมแตงโมนากน้อยแล้วครับทุกผู้ทุกคนครับก็ได้ไปจุดธูปนะครับอยู่ องค์พญานาคเก้าเศียรครับที่สร้างเสยเพิ่นกำลังสร้างอยู่ครับมอง นกห้องให้โชคกันละครับผมเลขธูปเนาะครับเนาะเลขธูปออกมา669นะครับเด้อ669ครับอันนี้คือเลขธูปนะครับเนาะครับ669เลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันเท่ากับ ครับ ครับผม669นะครับเด้อเลขธูปครับครับสิมันมาตรงกันกับยอดผ้าป่าแอดยิ้มกับเงินอยู่นะครับเด้อ669ครับผมเป็นเลขธูปเสียงไทายนะครับเนาะเลขธูปก็คือเลขธูปเฮาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมเพราะว่าเลขธูปก็มีเขาไม่รู้ด้วยกันแล้วพี่น้องครับผมFC ท่านใดสิเอาไปหยิบไปหาครับเสี่ยงโชคครับกับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาก็ครับ เฮาก็ใส่วิจารณญาณเบิ่งครับผมอันนี้คือการเสี่ยงโชคนะครับเนาะทางช่องก็บ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดนะครับเด้อครับ เบิ่งเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับแล้วก็ ครับ นกห้องให้โชคนะครับแอดยิมกาเสียวมาร่วมกันในคลิปนี้เพราะว่า FC กะทักมาหลายโอ้ครับFC ทักมาแอดยิมไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวใดน้องงวดนี้ก็หยิบตามนี่แหละครับว่าจะเป็นเลขธูปเลข ยอดผ้าป่าแน่นะครับเนาะเลขความฝันแน่ความฝันของผู้นั้นผู้นี้แน่ของน้องนัชชาแน่ของแตงโมแน่สินะครับและของยิ้มแน่สิครับมาก็เบิ่งว่ามันเข้ากันบ่ของนางกระตาค่ะแอดยิมก็ เฮ็ดให้ไปแล้วครับเด้อเกกะตาเพิ่นเกกะตาฝันว่าไปนอนจำศีลอยู่10คืนฝันอยู่8คืนว่าซั่นฝันซ้อนฝันว่ามีผู้เฒ่าครับเอาทองแทงมาให้ว่าซั่นเพิ่นคือสิฝันดีเนาะครับเนาะครับแล้วก็ เลขนกฮอกบอกสร้างเสยนกตัว ที่เคยให้42งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะสร้างเสยเพิ่นสิย้ายมา เฮ็ดเกียรติองค์พญานาคเนาะครับเนาะอยู่วัดปูเททองนะครับเพราะว่าเฮ็ดอยู่ทางพีมันจะมีโฮมครับเพราะว่าอยู่พุ่นบ่มีโฮมนะครับเฮ็ดแล้วก็จะเอาไปติดพุ่นครับห้องให้บอกว่า496ว่าซั่นว่าก็มันก็เป็นตัวเดียวกันครับแต่ FC นั่นแหละครับคือมาตรงกันครับแท้เพราะว่าคลิปนกห้องนี่แอดยิมไปทำก่อนเด้ครับก่อนสิมาจุดธูปก่อนสิมียอดผ้าป่ามาเนาะครับเนาะเฮาก็พิจารณาเอาแล้วก็ของ ความฝันของสร้างปันไฟครับก็ยังมามัก9669คือกันอยู่นะครับมาตรงกันในกระเฮ็ดก้อนจุดธูปอีกที่ครับเขื่อนสร้างปันไฟนะครับผมมาแบบบ่ได้นัดหมายเนาะครับเนาะครับนั่นแหละก็มาตรงกันFC ก็เสียไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเฮาก็ครับใส่วิจารณญาณในการรับชมเบิ่งครับผม ครับทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับนี่แหละครับมันก็มาตรงกันหลายอย่างให้ยิ้มก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวนี้แหละครับไว้ครับกันมักเฮาก็ไปหยิบไปหาไว้เนาะครับเนาะครับ ครับผมคือการเสี่ยงโชคครับแล้วก็มื้อนี้ก็ทำคลิปขึ้นนะครับมาบอกบุญครับผาป่านี่แหละครับผาป่าครับวัดปูเททองมื้ออื่นนะครับเด้อครับกับ FC ท่านใดจะมาครับก็ไปพุ่นละครับอยู่วัดปูเททองครับพอกันช่วงเช้าๆนะครับเพราะว่ากันสวยมากมันก็ฮ้อนครับกันเฮาล่ำเฮาหยังแต่เช้าเฮากะครับมันก็สิบ่ฮ้อนเนาะครับทั้งสีแห่อ้อม โบสถ์พร้อม3รอบเนาะครับแอดยิมก็ได้มา test เครื่องเสียงแล้วแหละมื้อนี้ครับก็สิ ครับผมก็สินำเครื่องเสียงไปนะครับ FC สิไปฟ้อนครับสับใส่พิธีก็ไปเด้อครับเด้อครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับเนาะที่แอดยิมแอดไอแอดแตงโมครับบ่ว่าจะลงคลิปได้ไปเนาะครับเนาะครับบ่ว่าจะลงคลิปได้ไปครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับผมก็ครับเสียสละเวลาเนาะครับอันมีค่าเขามาเบิ่งครับเขามาชมให้นะครับก็ สุกๆมันๆนำกันนะครับเด้อวันที่16มิถุนายนก็ได้แล้วเฮาก็มาลุ้นกันว่ามื้ออื่นครับยอดผ้าป่าสิได้ยอดเท่าใดเนาะครับเนาะยอดผ้าป่าครับวัดภูเททอง ยอดผ้าป่าสร้างพระ ครับยอดผ้าป่าสร้างครับพระมหาเจดีย์ปูรีเนาะครับเนาะครับพระมหาเจดีย์ครับจะได้ยอดเท่าใดครับก็รอติดตามไปนำกันครับแล้วก็นี่เลยนะครับก็มีเลขธูปที่เกวันไปจุดแล้วก็เลขยอดผ้าป่าวัดสาสนุบลวรารามแล้วก็เลขความฝันบ่ว่าจะเป็นเจนกหรือว่าแอดยิมแน่ครับแอดยิมก็ฝันว่าได้ขี่รถขั้นมาแดงของ ปูเนี่ยครับขั้นมาแดงของปูนะครับไปกินบุญบ้าน คุณแม่ไข่มดแดงเนาะครับโอ้คุณแม่จ้อยไข่มดแดงครับผมแล้วก็คุณแม่ขมากไงครับผมแล้วก็ ครับฝันว่าได้ขี่รถเจ้าของเลยครับมาจอดไว้หอครับแล้วก็ขี่ขั้นของปูไปต่อนะครับเนาะขั้นของปูไปต่อนี่แหละครับเขาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาครับผมแล้วก็แตงโมเก้แตงโมฝันว่าปูอยากได้สันน้ำบักพร้าวอันละครับสันน้ำบักพร้าว10หน่วยเองเสียน้ำบักพร้าวสายา90อยู่แล้วครับเขาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาครับก็ขอขอบคุณ FC สายบุญทุกๆท่านนะครับเนาะที่เสียสละเวลาอันมีค่าเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับมื้ออื่นก็มาลุ้นกันอีกว่ายอดผ้าป่าสิได้ยอดเท่าใดเนาะครับเนาะครับก็มารอติดตามพร้อมๆกับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบสวัสดี